เคยไหมครับ เห็นหลุมแล้วตั้งใจจะหลบแต่กลับเลี้ยวไปลงเฉย ของอย่างนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องดวงครับ มันฝึกกันได้ สวัสดีครับ นี่คือช่อง Drive Keng D เป็นช่องที่นำเทคนิคการขับขี่มาปรับใช้ให้เหมาะกับการใช้รถใช้ถนนโดยทั่วไปของคนไทยนะครับ นี่เราก็มาเปิดรายการกันบนรถเลยนะครับ เพราะว่าวันนี้ผมเนี่ยปิ๊งไอเดียได้ว่าเนี่ยเรื่องที่ผมเจอมาในวันนี้น่าจะนำมาแบ่งปันให้ทุกคนได้รับรู้รับทราบกันนะครับ และเทคนิคที่ผมจะมานำเสนอทุกคนในวันนี้ครับคือเทคนิคที่มีชื่อว่า Car Wide Sense ครับ ซึ่งทุกคนอาจจะไม่เคยได้ยินนะครับว่า Car Wide Sense มันคืออะไร แล้วใช้สำหรับทำอะไรนะครับ Car Wide Sense ก็เปรียบเสมือนประสาทการสัมผัสนะครับว่ารถของเรามีมิติตัวถังกว้างยาวสูงเท่าไหร่ แล้วล้อที่มันกำลังหมุนอยู่อ่ะวิ่งอยู่บนอะไร ใช้เพื่อที่ว่าเราอ่ะจะได้บังคับรถได้อย่างแม่นยำมากขึ้น และยังสามารถนำมาปรับใช้ได้กับการหลบหลุมหรือหลบสิ่งกีดขวางบนถนนได้ด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่หลบหลุมหรือสิ่งกีดขวางนะครับ มันอาจจะสร้างความเสียหายให้กับล้อเครื่องยนต์หรือช่วงล่างยาง หรือแม้กระทั่งเป็นต้นเหตุของการเกิดอุบัติเหตุได้นะครับ แต่ถ้าเราใช้เทคนิค Car Wide Sense เนี่ยได้อย่างแม่นยำอ่ะเราก็จะรู้เลยว่าล้อซ้ายล้อขวาเราเนี่ยกำลังวิ่งอยู่บนอะไร แล้วถ้าเราเจอหลุมหรือเจอสิ่งกีดขวางเนี่ยเราจะหลบมันได้ไหม และเราจะหลบมันด้วยท่าทางไหนครับ วิธีที่ผมใช้ฝึกเทคนิค Car Wide Sense นะครับ อันดับแรกอ่ะเวลาถ้าสมมุติว่าผมซื้อรถมาใหม่หรือเปลี่ยนรถหรือว่าไปขับรถที่เราไม่คุ้นเคยนะครับ ผมจะชอบมานั่งที่บริเวณคนขับนะครับ แล้วก็จะให้อีกคนนึงครับ มาเดินรอบตัวรถมาหยุดที่บริเวณล้อหน้าขวาบริเวณหน้ารถ แล้วก็ล้อหน้าซ้ายแล้วก็ไล่ไปหลังรถนะครับ เพื่อที่ว่าเราอ่ะจะได้จำระยะห่างจากตัวเราไปถึงจุดที่เขายืน แล้วอันนั้นนะครับก็คือเป็นขนาดมิติตัวถังของรถ ซึ่งเราก็จะสามารถใช้ระยะเนี้ยได้ในทุกสถานการณ์ของการขับขี่เลยครับ วิธีฝึกเทคนิค Car Wide Sense ข้อ 2 ของผมคือ ผมจะหาอะไรทับครับ เช่น เส้นบนถนน เส้นทางขวาหรือเส้นทางซ้าย หรือว่าบางท่านจะดูระยะห่างของล้อกับเส้นบนถนนในกระจกมองข้าง ก็สามารถทำได้เหมือนกันครับ สิ่งที่ผมชอบทำมากที่สุดคือการ ทับหมุดถนนครับ เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเวลาเราเล็งมันแล้วเราไปทับมันได้อะก็แปลว่าเรารู้เราเข้าใจในตำแหน่งของล้อของเราแล้วว่าล้อเราอยู่ตรงนี้ เราสามารถบังคับพวงมาลัยเอาล้อไปทับมันได้ ก็แปลว่าถ้าเวลามีหลุมครับ เราก็จะสามารถหลบหลุมนั้นได้เหมือนกันครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขึ้นอยู่บนพื้นฐานของความปลอดภัยด้วยนะครับว่ามันจะทำให้เราเกิดอันตรายไหมเราจะไปเบียดใครหรือเปล่าจะทำให้เขาตกใจหรือเปล่าจะทำให้เขาเข้าใจผิดว่าเรากำลังจะเปลี่ยนเลนหรือเปล่าผมชอบทำเวลาซ้ายขวาหน้าหลังไม่มีใครอยู่บนถนนเส้นนั้นคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยครับก็สามารถทำได้แต่ที่แนะนำเลยก็คือไปฝึกที่ลานกว้างๆครับให้เราลองหาหินกรวดนะครับไม่ใหญ่มากครับก้อนประมาณนี้ก็ได้แล้วก็เอาไปวางไว้แล้วเราก็เล็งดูครับพยายามขับให้ทับดูว่าอ้าวล้อขวาเราอยู่ตรงไหนเราก็พยายามเล็งไปทับหินครับล้อซ้ายเราอยู่ตรงไหนเราก็พยายามเล็งไปทับหินครับซึ่งเราทับมันได้แม่นยำเท่าไหร่นะครับก็แปลว่าเรามีความแม่นยำในการรับรู้ตำแหน่งของล้อมากขึ้นเท่านั้นนะครับ แล้วเราก็จะใช้ความแม่นยำตรงเนี้ยในการกะระยะเพื่อจะหลบหลุมหรือหลบสิ่งกีดขวางได้ครับอันนี้ก็จะเป็นสภาพตัวอย่างถนนที่ไม่ดีนะครับเทคนิคของผมก็จะดูความต่างของสีถนนเป็นอย่างแรกครับว่า สีถนนนั้นมันต่างกันไหมถ้ามันไม่มีหลุมครับสีมันก็จะเป็นสีเดียวกันไปเลยแต่ว่าถ้าอันไหนที่น่าจะหรืออาจจะมีหลุมอย่างเงี้ยสีมันก็จะมืดลงครับพอเราเห็นมันเราก็ตัดสินใจไปเลยครับว่าเราจะหลบไปทางไหนหลบซ้ายหลบขวาอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าการที่เราลังเลล้อหลอกซ้ายดีขวาดีซ้ายดีขวาดีอะไรเงี้ยครับมันจะทำให้เราเลี้ยวไปตกหลุมได้นะครับ นี่ผมก็พูดไปขับไปเพลินครับจนจะมืดละทุกท่านก็สามารถนำเทคนิคที่ผมได้กล่าวมาข้างต้นไปใช้หรือว่าไปปรับใช้ให้เหมาะกับตัวท่านได้เลยนะครับสุดท้ายนี้ถ้าท่านไม่อยากพลาดเทคนิคในการขับขี่ดีๆอย่างนี้นะครับกดติดตามกด Subscribe เปิดแจ้งเตือนไว้รอได้เลยนะครับเมื่อผมลงคลิปเทคนิคใหม่ๆท่านจะได้ไม่พลาดและรับรู้ก่อนใครครับงั้นวันนี้ผมขอตัวไปก่อนนะครับขอให้ปลอดภัยสวัสดีครับ